งวดที่แล้วสี่ตัวมาแน่เข้านะ
เข้า
อือหือ
สี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ดเนาะ
งวดที่แล้วมีเจ็ดสี่
เลขที่คุณลุงให้
หก อืม
สี่ตัวมาแน่
สี่ตัวมาแน่งวดก่อน
ออกสี่ห้า
ออกสี่ห้ากับสามเจ็ด
สามเจ็ด มาทั้งสองตัวเลยนะ
มาสองตัวมาบนมาล่างด้วย
ค่ะมีเจ็ดกับสาม
อืม
งวดนี้มาดูนะคะคุณลุงฝันดีมากฝันย้ำนะคะบอกว่าได้ทองได้ใส่ทองด้วยบอกว่าฝันแบบนี้นะเคยออกตัวนี้คุณลุงบอกมีตัวที่ชัดเจนมาด้วยนะฝันย้ำแบบนี้มาติดตามคุณลุงตานะคะสวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับเอฟ
สวัสดีครับ
ซี
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณลุงนะคะเช่นเคยหนึ่งธันวาคมหกแปดมากับร้อยทรัพย์นำโชคคุณลุงบุญตานะคะมีเลขเด็ดที่เกี่ยวกับเรื่องของความฝันนะคะคุณลุงบอกว่าฝันแบบนี้นะงวดที่แล้วเคยย้ำนะบอกว่าถ้าฝันเห็นคนจีนได้เจ็ด เจ็ดมาแน่จริงๆนะคะคนนี้จะย้ำตัวไหนเดี๋ยวมาพูดคุยกับคุณลุงนะคะคุณลุงคะความฝันของคุณลุงตัวเด่นๆเลยอยากจะให้ เอฟ ซี นะคะได้ฟังว่าตัวที่คุณลุงชอบเด่นที่สุดมาแรงที่สุดตอนนี้ในย้ำของความฝันเลขไหนคะสมกับที่รอคอยนะคะคุณ
อืม
มาแล้ว
ลุงลงให้แล้วเขียนให้แล้วรอพูดคุยกับ เอฟ ซี นะคะมาดูตัวที่คุณลุงย้ำ
ย้ำ
ย้ำฝันเนาะลุงเนาะ
เลข ย้ำฝันเลขเก้าสามวัน
อืม อืม
ฝันเลขเก้าสามวัน
ค่ะ
แต่ฝันเลขหนึ่ง เลขหนึ่งบนเนี่ยสองวัน
อืม
อืม นี่เนี่ยฝัน
ค่ะส่วนคุณลุงบอกว่าฝันย้ำที่ชี้เมื่อกี้คือเลขเก้าเป็นเลขหลักหน่วยคุณลุงคะความฝันที่ว่าย้ำเนี่ยมันจะเกี่ยวกับคนแก่ไหมเลขที่คุณลุงเล่าเมื่อกี้ว่าเจอคนแก่เจอพระ
เจอพระเจอคนแก่
ที่ฝันย้ำ
มัน มันมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
มันน่าจะเป็นเก้า แล้วก็ฝันว่าได้ขี่เกวียนคู่ อ่า แต่ขี่เกวียนคู่มันจะเป็นเก้าเก้าใช่ไหม แต่ลุงว่ามันไม่มีเก้าเก้า มันมีแปดเก้า มันจะลดลง
ค่ะเลขเบิ้ลเก้าเก้าเป็นยังไงคะงวดนี้
ไม่ได้ ก็น่าจะไม่ออก มันมาออกลดลงแต้มหนึ่ง ก็เป็นแปดเก้า
ค่ะตัวนี้ตัวเด่นนะคะมาแล้วแหละสองตัวนะคะเลขท้ายสองตัวสี่เก้าห้าเก้าแปดเก้าและเจ็ดเก้าคุณลุงให้เด่นเก้าอยู่ในหลักหน่วยคุณลุงชอบตัวไหนคะ
เด่นเก้าอยู่ในหลักหน่วยมันจะชอบสองตัว
ค่ะ เอฟซีชอบตัวไหน
อืมชอบสองตัว
ชอบสองตัว
แต่ว่า
อืมวงกลมให้เนาะ
วันนี้เขียนให้แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
วงให้เลย
อืม
วงให้แล้ว สี่เก้าแปดเก้า
สี่เก้ากับแปดเก้า ที่ลุงเน้นให้คือวงกลมให้ด้วยเนาะ
ได้มายังไง
อืม
คุณลุงบอกว่าฝันย้ำสามคืนเลยนะ
สามสามคืนส่วน
ฝันย้ำ
อืม
เก้าเนี่ย
เก้านี่ฝันย้ำสามครั้ง
สามครั้ง
อืม
ค่ะ นี่คือตัวที่เอ่ออยู่สองตัวนะคะ ที่คุณลุงให้งวดนี้ มาดูนะคะสามตัวที่คุณลุงให้
สามตัวสามตัวส่วนนี้ก็หลักสิบนี่น่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งมาแรง
ค่ะ
อืม
อืม
หนึ่งมาแรง เอ๊ะ แอดเห็นนะ
หนึ่ง
ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า งวดนี้น่าจะดังนะ
ฟัน ศูนย์ห้านี่ที่ว่าลุงได้คล้องคอใส่ทอง
อือฮึ
แต่จะก่อนที่จะใส่ทองน่ะลุงได้ตัวนี้ก่อนไงลุงก็เลยมั่นใจถ้าอย่างนี้คือได้เลขแล้วแต่ว่าคืนถัดมามาฝันว่าได้ใส่ทองก็เลยมามั่นใจตัวนี้ตัวนี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าใส่ทองลุงก็ตีอยู่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ย
ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะที่แอดพูดเมื่อกี้นะคะ บอกว่าได้ใส่ทองเลขศูนย์ห้าและมีเลขที่บอกว่าชัดเจนตัวนี้แน่นอนสามตัวนะคะ ชัดเจนตัวไหนคะคุณลุง
สามตัวชัดเจนแต่สามตัวนี้ลุงชอบตัวนี้
ค่ะ
แปดหกเจ็ด
อืม
ที่คุณลุงว่าชัดเจนงวดนี้
แต่อ่าชัดเจนมันฝันชัดเจนนะแต่ตัวนี้มันฝันสองคืนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งแปดเนี่ย
ค่ะ คือตัวกันนะหนึ่งแปดนะคะ
ตัวกันนะแต่อันนี้เขามากระซิบบอกมันก็บอกว่าหนึ่งแปดบนหกหนึ่งหนึ่งหกล่างอันนี้ก็ฝันวันอ่าตอนหัวค่ำ
ค่ะ
อ่าสามสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ลุกมาเยี่ยวก็เลยจำได้ก็มันก็ละลายละลายไป
อือฮึ
มันจำไม่ถนัดเหมือนพวกนี้พวกนี้มันจำเข้า
อือฮึคือได้แล้ว
เข้าใจอ่ะอืมคือได้แล้ว
แล้วก็มาฝันย้ำว่าได้ทองก็
ได้ทองก็ตีศูนย์หกศูนย์เก้า
เคยออกศูนย์ห้านะคะ คุณลุงบอกว่า
อืม
เคยได้ทอง เคยฝันได้ทอง
เคยฝันเมื่อหลายปีที่แล้ว
ศูนย์ห้า
ส่วนฝันอ่าแปดหนึ่งสี่นี่ฝันเห็นอ่ารถเพื่อนมันคนมันเต็ม
ค่ะ
จำทะเบียนมันได้แต่ฝันครั้งเดียว
อือฮึ
ตัวนี้ฝันครั้งเดียวแต่ตัวนี้ฝันสองครั้งหนึ่งอ่ะ
ชัดเจนแล้วนะคะ คุณลุงบอกแปดหกเจ็ด หกเจ็ดนี่ฝันย้ำ และศูนย์ห้าก็คือว่าฝันว่าได้ทอง อย่าลืมนะคะสองตัวที่คุณลุงเน้นให้ สี่เก้า แปดเก้า และตัวกันด้วยหนึ่งแปดนะคะ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะคะ งวดนี้วันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดนะคะ แอดมาติดตามให้แล้ว ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามคนมีฝัน ร้อยทรัพย์นำโชค และขอบคุณคุณลุงบุญตานะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ